แต่ว่าครั้งที่แล้วเม็ดเล็กกว่านี้นะ
อืม
แต่ไขมันอันนี้เยอะกว่าครั้งที่แล้ว
อืม
ครั้งที่แล้วมีไขมันอยู่ก้อนเดียวใช่ไหม
อืมไขมันพอกตับ นิ่วในตับโอ้โห
อันนี้ครบเซตนะ
ครบขาดเซลล์มะเร็งไม่มี เนี่ยนิ่ว
ไอ้นั่นขาดดีแล้ว
นิ่ว นิ่วในตับ นิ่วในถุงน้ำดีเม็ดเล็กปนมันได้ด้วย ดูนะ ของของคุณอะไรนะ คุณสมมุ่งใช่ไหม
สองมุ่งครับ
สมมุ่งนี่เคสที่สองนะครับ ของคุณสมมุ่งนี่เคสที่สอง
อืม
เคสที่แรกเนี่ยเป็นน้ำมันเสียปนมันน้ำมันเสีย
น้ำมันเสีย
จากตับ และตอนนี้พัฒนาขึ้นและดีขึ้นมา
ไขมันพอกตับ อืม
ก็เลยน้ำมันเสียไม่มี
ครั้งที่แรกครบเซตครั้งนี้น้ำมันเสียไม่มีอย่างเดียว
อืม อืม ใช่
แต่ไขมันพอกตับออกมาเยอะขึ้น
อืม ดูนะฮะ อ๋อหน้าตาเขาหล่อเหมือนเดิมนะเราก็เดิมด้วย ไป เดี๋ยวไปลองเช็คเอาทานอาหาร